สวัสดีครับ น้องแม็กซ์นะครับ คนกับทุเรียนนะครับ วันนี้พามาดูสวน ผมเองนะครับ แปลงนี้อยู่ที่ทุ่งหงนะครับ อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ ก็ ทุเรียนของผมนะครับ ปีนี้ได้4 ปีแล้วนะครับ ก็ปีนี้ว่าจะทำสารนะครับ ทำดอกปีแรกนะครับ ก็ ใช้วิธีการโฉบสารนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ออกดอก ในหน้าปีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใบนะครับ ก็ ใกล้ๆจะเพสลาดแล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะเกิน10 วันนะครับ ก็น่าจะโฉบสารได้ นะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปดูสภาพแปลงกันนะครับ ครับก็ทุเรียนแปลงนี้นะครับ4 ปีนะครับ ปีนี้จะทำดอก นะครับ ทุเรียนสาวทุเรียนอายุน้อยๆเนี่ย ถ้าเราใช้วิธีการสะสมอาหารหยดน้ำอย่างเดียวนะครับ โอกาส ที่จะได้ดอกเยอะๆนี่นะครับ น้อยมากนะครับ ก็ของผมเองนะครับ ใช้วิธีการ โฉบสารนะครับ ช่วยเร่งดอกนะครับ ซึ่ง การโฉบสารเนี่ยก็ต้องโฉบ ช่วงใบเพสลาดนะครับ ก็นี่ก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ ก็น่าจะอีกประมาณไม่เกิน10 วัน น่าจะโฉบสารได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำแปลงนี้เป็น แปลงตัวอย่างด้วยนะครับ ว่า ทำยังไงให้ ทุเรียนสาวอายุ4 ปีเนี่ยออกดอกนะครับ หรือว่าทำแล้ว ไม่ออกเนี่ย มันมาจากสาเหตุอะไรผิดพลาดตรงไหนนะครับ ก็ ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะทำกันแล้วก็ พอไม่ได้ผลก็เงียบหายนะครับ ส่วนของผมเองเนี่ย ถ้าได้ผล ก็จะบอกว่าทำยังไงนะครับ ถ้าไม่ได้ผลเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกสาเหตุว่า เป็นเพราะอะไรนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับ แปลงนี้นะครับที่เห็นเป็นบางต้นเป็นทุเรียนต้นคู่บ้างนะครับ บางต้นเป็นทุเรียนต้นเดียวนะครับ บางต้นเป็นทุเรียนต้นคู่ เพราะแปลงนี้ผมปลูกทุเรียนบ้านก่อนนะครับ หลุมหนึ่งผมปลูกไว้ตอนนั้น3ต้นนะครับ ก็ ใช้วิธีการเสียบข้างเอา เสียบข้าง ถ้าต้นไหนเสียบติดดีๆนะครับ ตั้งแต่ตอนแรกผมก็จะ ตัดเหลือต้นเดียวนะครับ ส่วนต้นไหนนะครับ บางทีมันไปติดเอาต้นที่ เราไม่อยากได้นะครับ แล้วก็มาติดใหม่ทีหลังนะครับ แล้วก็ มันโตขึ้นมาทั้ง2ต้น ผมก็เอาไว้ทั้ง2ต้นนะครับ แปลงนี้นะครับมีอยู่ประมาณ 230 ต้นนะครับ พื้นที่ 10 ไร่กว่าๆนะครับ ก็ มีถนนแบ่งตรงกลางพอดีนะครับ ส่วนนี้นะครับ ตอนนี้ใบกลายเป็น2ชุดนะครับ เพราะว่า เวลาผมแต่งกิ่งเนี่ยแต่งไม่ทัน เพราะนั้นก็แบ่งทุเรียนเป็น2ซีกนะครับ ซีกนี้ใบ ค่อนข้างจะเริ่มคลี่แล้วนะครับ ใกล้ๆเพสลาดแล้วนะครับ ส่วนอีกฟากถนนหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นะครับ ก็ ทุเรียนนะครับ แปลงเดียวกันแต่มีถนนผ่ากลางนะครับ ตอนแต่งกิ่งนะครับ แต่งซีกฝั่งนี้ก่อนนะครับ ใบก็เลยยอดก็เลยออกก่อนนะครับ แล้วก็มาแต่งอีกทีซีกฝั่งนี้นะครับ ใบก็เลยกลายเป็นสองรุ่นนะครับ ฝั่งนี้ยอดเพิ่งเริ่มออกนะครับ เพิ่งเป็นหางปลาฝักดาบ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะห่างกันอยู่ประมาณ 15 วัน นะครับ เพราะฉะนั้นแปลงนี้ถ้าจะโชยสารนะครับ ก็ต้องโชย2รอบนะครับ เพราะใบมันไม่พร้อมกันนะครับ ซีกข้างบนกับซีกข้างล่างครับ
ครับส่วนอัตราใช้แล้วก็ ปริมาณสารแพคโคที่ใช้นะครับ ใช้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ